สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิต เทียงดา จากวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาครับ ฝึกงานที่บริษัทโคโยฮามอเตอร์จำกัดสาขามหาสารคามครับ ครับก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับที่ได้มาฝึกประสบการณ์อยู่ที่นี่เป็นระยะเวลา 15 วันนะครับ ครับก็จะขอยกตัวอย่างนะครับเป็นงานในแต่ละวันนะครับที่เราทำนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ครับเมื่อมาถึงนะครับก็จะทำการเข้าแถวนะครับ เพื่อที่จะ ฟังนะครับจากผู้จัดการนะครับ ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ จะต้องมีข้อปฏิบัติอย่างไร นะครับ ในการปฏิบัติงานในแต่ละวันนะครับ เมื่อเริ่มปฏิบัติงานนะครับ ก็จะมาเอาใบสั่งซ่อมนะครับ หรือใบจ็อบนะครับ ที่อยู่บริเวณตะกร้าฝั่งขวามือนะครับ งานจ็อบเนี่ยก็จะมาจาก SA นะครับ ฝ่ายต้อนรับ ที่รับลูกค้าจากข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะออกเป็นใบจ็อบมานะครับ หลังจากนั้นเราก็มารับจ็อบที่นี่นะครับ ดูเลขทะเบียนนะครับนะแล้วก็ดูรายการซ่อมนะครับ และหลังจากนั้นเราก็นำรถเข้ามาที่ลิฟต์ของเรานะครับ แล้วก็ ทำการคลุมผ้าคลุมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของใบจ็อบนะครับ ก็เลขจ็อบจะอยู่ด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็รายการสั่งซ่อมจะอยู่บริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาจ็อบนะครับมาคีย์ในระบบฐานข้อมูลของบริษัทนะครับ เริ่มจากเลือกหมายเลขจ็อบนะครับ กดแสดงผลนะครับ ก็เลือก ซ่อมเป็นแบบลิฟต์นะครับลิฟต์ตัวที่เท่าไหร่นะครับ ซ่อมโดยช่างชื่ออะไรนะครับ ซ่อมเวลาเท่าไหร่ เสร็จเวลาเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดเริ่มเวลาซ่อมครับ เลือกชื่อช่าง นะครับ เลือก จ็อบ นะครับที่เราได้นะครับ โดยนี้ผมจะใช้ชื่อช่างที่อยู่ที่ศูนย์นะครับ เป็นตัวเปิดซ่อมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิด on time นะครับ on time ก็คือตัวเวลามันจะไปเริ่มเดินให้ลูกค้าเห็นในห้องพักรับรองของลูกค้านะครับ เริ่มจากดู เลขทะเบียนนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เริ่ม กรอกเวลาเริ่มนะครับ แล้วก็ เวลาเสร็จนะครับ เสร็จเวลาเท่าไหร่ครับ เลือกชื่อช่างครับ แล้วก็ใส่รหัสศูนย์ครับ ก็บันทึกครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่รหัสของตัวช่างนะครับ มีรหัสประจำตัวนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ก็ เป็นอันเสร็จในการเปิดจ็อบนะครับ เวลาก็จะไปโชว์ที่ห้องลูกค้านะครับ โดยรถแต่ละคันก็ต้องทำแบบนี้ทุกคันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสั่งอะไหล่ครับ โดยนำจ็อบไปที่ห้องอะไหล่นะครับ แล้วก็ เซ็นชื่อช่างผู้ปฏิบัติงานนะครับ ตอนนี้ต้องใช้ชื่อช่างที่อยู่ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็เอาให้ฝ่ายอะไหล่ครับ ฝ่ายอะไหล่เขาก็จะจัดอะไหล่ที่เราจะทำการซ่อมให้นะครับ แล้วก็มารับอะไหล่นะครับ แล้วก็อะไหล่ใส่ถุงนะครับ เพราะว่าเราจะเอาถุงเนี้ยไปใส่อะไหล่เดิมคืนให้ลูกค้านะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเริ่ม ซ่อมบำรุงหรือซ่อมบริการรถเลยนะครับ งานส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในศูนย์บริการเนี่ยก็จะเป็นงานเปลี่ยนถ่ายซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเบรกเป็นต้นนะครับ แต่ว่างานอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกหรือเราจะโดนจ็อบไหนนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างก็เป็นการเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็มีการถ่วงล้อนะครับเนื่องจากรถยนต์เนี่ยเวลาใช้งานไปนะครับ มันจะมีระยะกิโลที่จะต้องสลับยางนะครับ เมื่อเราสลับยางเราก็ต้อง ทำการถ่วงล้อหน้าด้วยนะครับ ล้อหน้าล้อคู่หน้านะครับ ที่เราจะต้องถ่วงเพื่อป้องกันพวงมาลัยสั่นนะครับ ครับงานหนักๆก็มีนะครับ อย่างเช่นคันนี้ครับก็ต้องรื้อเครื่องกันเลยนะครับ ยกเครื่องออกมาเลยนะครับ ก็มีช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ นะครับ ยกเกียร์อย่างเงี้ยนะครับเอา flywheel ออกมาเกียร์นะครับ เพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสมันเรียบ งานเปลี่ยนลูกปืนล้ออย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็งานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีโค้ดโชว์นะครับ เราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ไปจับนะครับ คันนี้เปลี่ยน EGR นะครับ เมื่อซ่อมเสร็จนะครับ เราก็ทำการวัดปริมาณแบตเตอรี่ด้วยเครื่องวัดแบตเตอรี่นะครับ เสร็จแล้วก็นำ job ไปปิดในระบบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำ แผ่น job ไปวางใส่ตะกร้าด้านซ้ายมือครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการซ่อมนะครับ ที่นี่ก็มีบริการนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นอกสถานที่นะครับ ก็หรือเรียกว่าบริการโค้ทันใจนะครับ ก็เป็นบริการที่ดีมากครับ ก็ได้มีโอกาสได้ออกไปปฏิบัติงานร่วมกับพี่ๆช่างเขาด้วยนะครับ ครับกับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ